สวัสดีทุกคนด้วยครับ มีคนถามผมมาว่าถ้าเจอไอ้สเก็ตบอร์ดเนี้ยนะครับ แล้วก็เราอะได้เริ่มหลังแล้วมันเริ่มก่อนมันหมอบไป5ใบเลยนะครับผมเราจะแก้มันได้ไหม แล้วก็มีคนถามมาว่า มี replay ที่ผมอะนะครับผมได้เริ่มหลังแล้วมันอะลงสเก็ตบอร์ดแล้วก็หมอบผ้าไหมนะครับคำตอบก็คือว่ามีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมเล่นกับเพื่อนๆนะครับที่มาดูไลฟ์สดของผมนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยเข้ามาติดตามไลฟ์สดนะครับ เวลาเล่นกับเพื่อนทุกคนเนี่ยผมรู้สึกสนุกมากนะครับ ฉะนั้นคลิปเนี้ยผมตัดมาจากไลฟ์สดตัวนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกมนั้นเป็นยังไงนะครับผมไปครับ let's go ไงอะ
เฮียโคตรตึง
เฮ้ยแอคมันบอกว่ามันชนะอีกตามันจะเพิ่ม rank อะกูให้มันเพิ่มเลยได้ปะ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮียสงสารมันไอ้เฮียมันจะได้เพิ่ม
อย่าโกงเดี๋ยวเฮีย
rank ไง
อย่าโกงระบบ
ยันเช้าเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นน้องชายนอนกันดีกว่า
เฮ้ย เราไม่ยันเช้าครับเรายันพรุ่งนี้เลยขออีกมาเลย
เฮ้ยตานี่ตาสุดท้ายละไอ้เหี้ยเมียกูตาม
เอา ไดมอนด์หนึ่งก่อนดิโหยเฮีย
เดี๋ยวมอนหนึ่งก่อนนะ อุ้ยแอคโอ้โห
เออไดมอนด์หนึ่งก่อน
ตัวนี้เต็มเปี้ย อุ้ยแอคหมอบเต็มเปี้ย
เด็กเคลียร์อีกแล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้มันหมอบเยอะไปเหี้ย
อืมมันก็หมอบบ้างดิเนี่ยนะเดี๋ยวมอไซค์เดี๋ยวกูให้ยืมไปหมอบ
มึงดูแอคมึงดูคอมเมนต์มึงดูคอมเมนต์
อะไรอ่ะ
เกมแม่งไม่ไหวกับพี่ชายกูถึงกระเซิร์ฟล้วน เหี้ยอย่างรั่วเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแอคแหกเลยปะ
แหกอะไรแหกขี้อ่ะ
แหกเลยปะแหกเลยปะ แหกเลยแหกเลยแหกเลย
แหกอะไรกลุ่มแดง
ไปใหญ่ ทำอะไรอะทำอะไรอะจะกดอะไรอะ ทำอะไร อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
เชียเสียเรื่องจบดิมุกาบนท็อปเด็ก
อะไรอะ อะไรอะ
ตามจำนวนเฮ้ย
เออสเปรย์ได้อยู่แล้วดิ โอ้โหไม่ได้ใช้หรอกกูพูดเลยไม่ได้ใช้อุ้ยทิ้งอะไรเกคีด้วย กูบอกเลยมึงจะไม่มีวันได้เล่นหรอกไอ้หนู ไอ้พระเจ้าเหรอกูมีสองใบเลยนะเว้ยมิฟูยุมึง มันจะเอาไหวเหรอ มันไหวกับพี่ชายเหรอ
มีพระเจ้าสองใบไง
กูมีสองใบเลยนะ อ่ะยังไงอะยังไงอะ เหลือใบเดียวดิโอ้โหหวานเจี๊ยบกูรู้อยู่แล้วต้องเหลือใบนี้ นี่ไงล่ะ คอมโบไงล่ะแอค
เอามาสั่งเบอร์เหรอ คืออะไรไปเนี่ย
ไม่เอฟเฟกต์ไร้ผลไง
อ๋อแล้วก็เล่นไง
ผมก็เล่นเลยดิ
กูลำไงเฮีย
ชัวร์ดิ
เออ กูลำไงเฮียเปิดหีบสมบัติมา
<laughs> เปิดหาอะไร
เปิดหาไอ้ไอ้เฮีย
เปิดหาอะไรเพื่อน
พี่ชายกูชอบแหกอยู่แล้ว หมายถึงแหกอะไรครับ
พี่ใหญ่กูชอบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปั่นนึกว่าตายไว้แบบ เฮ้ยแอคเราไปให้มันจั่วได้แต่การ์ดเดิมๆปะเราเล่น combo ปะ
ไม่รู้ครับแล้ว
เออให้มันจั่วได้แต่การ์ดเดิมๆไอ้เหี้ยกูอยากให้มันจั่วได้การ์ดเดิมๆ
แต่
เอ้า
เอ้าเดี๋ยวคน
เอ้าไปไหนอะ ร้องดิไม่ได้เล่น
ไปตามหาเมีย <laughs>
โอ้ควายเอ้ยอ่อนไอ้เหี้ยควายโดนแค่นี้เด็กมึงแม่งทำคนอื่นเขา
โอ้ชนะรัว ไม่ได้โขนเลยเนี่ยชนะรัวเลยเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างครับผม นี่ก็จะเป็น deck list นะครับที่ผมเนี่ยใช้ในการไต่ rank นะครับเกี่ยวกับ deck floowandereeze นะครับโดยจะมี key card หลักๆที่ผมมักจะนำแนะนำนะครับเพื่อนๆเสมอนั่นก็คือการ์ดแรกนะครับเจ้า Dark Ruler No More นะครับมีเอฟเฟกที่สามารถ negate effect monster บนสนามอีกฝ่ายทุกตัว และอีกฝ่ายห้าม chain ต่อด้วย effect monster นะครับนี่เป็นหนึ่งการ์ดที่เราจะใช้แหกบอร์ดได้เนื่องจากเกม Master Duel นั้นนะครับเป็นเกมที่เราไม่ได้ตัดสินได้เลยว่าเราอ่ะจะได้เริ่มก่อนหรือหลังระบบมันสุ่มให้เลยนะครับมันอยากให้เราเริ่มก่อนก็ให้เริ่มก่อนอยากให้เริ่มหลังก็ให้เริ่มหลัง มันไม่เหมือนกับ ตัวเกมการ์ดยูกิโอนะครับที่ปกติมันจะต้องมาเป่ายิงฉุบให้เราเป็นคนเลือกนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการใส่ระบบสุ่มทอยเหรียญมาแบบนี้นะครับยิ่งทำให้ เราอะรู้ได้เลยว่าเกมอะมันเป็นคนเลือกจริงๆนะครับว่าจะให้เราเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับมันไม่ใช่การสุ่มนะครับอย่างน้อยเลยผมว่าถ้าระบบ Master Duel อะจัดให้เราอะเป็นคนสุ่มทอยเหรียญเองว่าออกหัวก้อยผมว่ายังดีสักกว่าเลยนะครับฉะนั้นเมื่อเราเลือกไม่ได้แล้วในเกมแบบ best of one หรือเล่นกันรอบเดียวเนี่ยเราควรจะใส่การ์ดแก้มาเพื่อที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นแหกบอร์ดได้นะครับ อ่ะนี่ก็จะเป็นหนึ่งในการ์ดที่ผมแนะนำกับอีกหนึ่งใบที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ Dark อ่ะนะครับขออภัยครับ Evenly Matched นั่นเองนะครับซึ่งใบเนี้ยมันสามารถสั่งใช้งานได้นะครับหลังจากจบ Battle Phase นะครับและถ้าเราไม่ได้ควบคุมการ์ดเลยเนี่ยเราสามารถสั่งใช้งานใบนี้จากบนมือด้วยนะครับเป็นกับดักที่ใช้งานได้รวดเร็วนะครับแต่ว่ามี condition ที่เราจะเสีย Battle Phase ไปนะครับในบางครั้งถ้าหากว่าเราเริ่มหลังนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแลกมาด้วยกับการที่เราเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายได้จนอีกฝ่ายต้องเหลือการ์ดเพียงแค่1ใบนะครับเพราะว่าใบนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ทำให้อีกฝ่ายต้องรีมูฟเท่ากับการ์ดที่เราเหลืออยู่บนสนามและถ้าเราใช้การ์ดใบนี้บนมือเท่ากับว่าเราจะมีการ์ดบนสนามแค่1ใบเท่านั้นนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วก็อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆครับว่าไอ deck สเก็ตบอร์ดแบบนั้นนะครับใครเล่นอ่ะมัน มีโอกาสยากนะครับที่แบบมันจะชนะแบบรวดเดียวติดนะครับมันทำให้เราอะนะครับผม ต้องบังคับที่จะเราเป็นคนเริ่มก่อนเท่านั้นเลยถึงจะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับถ้าเริ่มหลังเนี่ยนะครับมันมีโอกาสน้อยนะครับเพราะว่าถ้าตามวัดตามสัดส่วนนะครับโลกจริงหรือว่า ocg อ่ะมันอะใส่ floodgate ได้เยอะกว่านะครับฉะนั้นการใส่ floodgate ได้เยอะกว่ามันดีกว่าเพราะว่าการประเภท floodgate อ่ะมันเปิดทีหลังได้แต่ต่างกันนะครับ MD กลับเหลือแค่อย่างละ1อย่างละ2แล้วถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยนะครับเราอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะไป ขัดอีกฝ่ายได้เลยนะครับ ปกติถ้าโลกจริงนะครับที่ผมเคยเล่นนะครับกับพวกคนที่เล่น deck floodgate แบบสเก็ตบอร์ดเก่งๆอ่ะ ก็เขาจะใส่ floodgate แบบเต็ม deck เลยนะครับ แล้วก็ normal สเก็ตบอร์ดใช่ไหมแล้วก็เปิด floodgate อ่ะค่อยๆเปิด แล้วถ้า floodgate ใบแรกโดน negate เขาก็จะเปิดใบที่2นะครับใบที่2โดนอีกก็ใบที่3นะครับ ซึ่งการ์ดเก่งๆที่จะใช้เป็น floodgate มันก็จะเป็นพวกการ์ดที่ประเภทที่ ชอบใช้กันบ่อยได้แก่ควบคุม monster นะครับได้แค่เผ่าเดียว ควบคุม monster ได้แค่ธาตุเดียว หรือควบคุม monster นะครับผม ได้แค่ 1 เผ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่ง เวลาพวก deck ตั้งบอร์ดใหญ่ๆมา มันก็จะแบบมีหลักๆก็จะประมาณ1 negate 2 negate ใช่ไหมนะครับเป็นแต่ส่วนมากอ่ะเขาก็จะตั้งเป็นแบบพวก negate mon หรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาบาง deck นะครับที่อาจจะเล่นเป็น อย่าง deck พวก อดแมนนะครับผม deck ขุดหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบมันจะ ตั้งบอร์ดมาแล้วไม่ค่อยมีการ์ดกับดักนะครับผมที่จะช่วยเคาน์เตอร์อีกฝ่ายเลย แล้วก็จะเป็นประเภท negate monster นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วถ้าเกิดคนเล่นพวกตัว deck อย่าง Inspector Boarder เนี่ยนะครับมันก็normal แล้วมันก็จะเหมาะพวกที่ผมพูดไปแหละ แล้วมันก็ค่อยเปิดเปิดทีละใบนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายก็จะเหลือแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผม นั่นแหละก็จะมีส่วนช่วยอยู่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม แต่อย่างไรก็ตามการเล่น deck Inspector Boarder นั้นนะครับผม ผมไม่ต้องการที่จะไปบูลลี่หรือ toxic เลยนะครับ เราเล่นตามความชอบของเราได้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากเล่น deck ประเภทหมอบหมอบหลัง 5 ใบแล้วก็ลง border ไปแล้วแบบเออเราเล่นเรารู้สึกว่าเราฟินมีความสุขอ่ะเราก็เล่นไปนะครับมันไม่มีใครมาว่าหรอกหรือ ถ้าใครมาว่าก็ช่างหัวแม่งมันดินะครับ เราเล่นเพราะความชอบเราอ่ะเราไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ ส่วนไอ้พวกที่แบบ act ว่า แก้บอร์ดได้อย่างกูเนี่ยนะครับผมก็พูดไปก็ได้นะ เราอยากจะ toxic ไงเราเป็นพวก trash talk ใช่ไหมเออพวกโลกเราเป็นพวก trash talker อะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนมากคนที่เข้ามาดูช่องก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าช่องผมเป็นพวกแบบประเภทแบบเออปั่นๆนะครับรั่วๆกันไปนะครับ อยากให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากไว้นะว่าจุดอ่อนหลักๆเลยคือนะครับ border นะครับเราไม่ได้เจอทุกตา แล้วมันไม่ได้เริ่มก่อนทุกตานะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ อย่าไปจริงจังกับมันนะครับผมเกมไหนแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าผมเองไม่มี no more ไม่มี e v e r y ใน replay ที่ผ่านมา ผมก็แก้ไม่ได้ ผมก็ต้องกดแดงเหมือนกันนะครับ เราไม่ได้มาวัดความเก่งว่าเออเราแก้ได้แล้วมันดูเฮ้ยมันดูเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูเจ๋งเพราะว่าการ์ดไงเราไม่ได้แก้ที่ความคิดนะครับหมายถึง เราไม่ได้แบบพยายามที่จะแบบ ใช้วิธีการหรือหลักการหรือ อะไรมากขนาดนั้นนะครับ คือหลักการที่ผมคิดน่ะมันมาจากการที่จัด deck ตั้งแต่แรกแล้วไงนะครับ เราไม่ใช่ deck ที่แบบเฮ้ยพยายามเอาแบบค่อยๆลงไปทำลิงก์หรือแบบมีใบฟิวชั่นอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปตีฆ่ามันอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบนั้นไงคือมันแก้ด้วยอะไรที่แบบมันง่ายเลย เพราะว่าการ์ดมันมี advantage สูงนะครับ อย่างพวกที่ผมแนะนำนั่นแหละนะครับ ใช้ไปแล้วมันจบไงมันไม่ต้องถามเยอะนะครับผมเราก็เล่นแก้เกมได้มันก็อาจจะแบบพอแก้ได้ก็อาจจะแบบ ดูแบบเอ้ยเหี้ยแม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นหรอกนะครับ ยิ่งในส่วนของตัว ocg การ์ดจริงอะนะครับ border มันมีการ์ดที่ช่วยแก้เยอะขึ้นครับ ยังไง border ก็ต้องเริ่มก่อนนะครับ แล้ว ocg มันมีการเปลี่ยน side deck หรือว่าการ์ดนอกเหนือจาก main ที่ผมจัดอยู่ตอนเนี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะมีโอกาสใช้การ์ดที่มันยิงหลังปั่นหลังได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ขอฝากไว้ละกันนะครับ ว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับการย้อนดู replay หรือถ้าชอบให้ผมมา ดูผมเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยนะ <laughs> เนี่ยผมชอบเวลาเพื่อนๆมากันเยอะๆนะครับผมก็สามารถติดตามผมไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแชร์พวกเทคนิคการจัด deck หรือว่าการเจอกับพวก deck อื่นๆอะไรแบบเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้ง่ายๆนะครับผมเราจะไปถึง1,000 subscribe ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็คอยเข้ามาดูคลิปของเราเสมอนะครับผมเพียงแค่กดไลค์นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับเราได้มากแล้วนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับกับสิ่งที่ผมพูดหรือ มีแนวทางอื่นที่จะมาแก้ border เนี่ยนะครับสามารถพิมพ์ใต้ comment ได้เลยนะครับผมอยากฟังความเห็นของเพื่อนๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ